ลูกค้าคะวันนี้เราไปดูสุดยอด peak ๆของพระของลูกค้าของซออีกหนึ่งท่านค่ะแหม่มาองค์แรกก็หลวงพ่อเงินนะคะ บางคลานจอบเล็กมาในรูปแบบกรอบตลับแบบฝังเพชรแท้อร่ามมากองค์นี้พี่เขาบอกว่าจัดสร้างในปี 2450 ค่ะ ซึ่งองค์นี้นะคะพี่เขาเช่ามาในราคา 780,000ซึ่งซอไม่แน่ใจนะคะหรือว่าไม่ทราบเลยว่าตอนนี้ราคาไปถึงจุดไหนอะไรอย่างไรแต่ซอก็จะอยากแนะนำนะคะสำหรับใครที่อยากจะทำงานกรอบสวยๆสไตล์นี้นะคะใส่กับพระองค์เด็ดของคุณนะคะสั่งทำได้เลยซึ่งงานกรอบที่เป็นกรอบตลับนะทางร้านก็จะทำตั้งแต่ 85% แล้วก็ 90% ค่ะมาดูองค์ต่อไปของพี่กันเลยค่ะหลวงปู่สุขวัดโพธารามรุ่นแรกตั้งในปี 2461 เป็นรุ่นที่ระลึกค่ะซึ่งซอยังตะลึงนะกลับมาถามลูกค้าอีกครั้งนะคะองค์นี้พี่เช่ามาเท่าไหร่นะคะ 700,000 บาทองค์นี้เบาๆนะคะอีกองค์หนึ่ง 201,000 ค่ะถือว่าสภาพเหรียญเขาโอเคไหมคะลูกค้าถ้าใครมีความรู้นะคะก็สามารถบอกซอมาได้นะองค์นี้ก็จึ้งไม่แพ้กันค่ะลูกค้าค่ะองค์นี้นะคะเป็นปรกใบมะขามรุ่นจตุรพิธพรชัยจัดสร้างในปี 17 ค่ะรุ่นนี้นะพิเศษมากๆเขาถูกจัดสร้างโดยได้เชิญเกจิอาจารย์หลายท่านเลยนะคะที่มีชื่อเสียงต่างๆจากทั่วประเทศถึง 16 รูปด้วยกันมาร่วมทำพิธีในความเข้มขลังขององค์นี้ในการปลุกเสกนะคะไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อวัดสแกหลวงพ่อพริ้งวัดโบสถ์โก่งธนูหลวงพ่อออดวัดบ้านช้างหลวงพ่อเสงวัดกัลยาณมิตรและที่ขึ้นชื่อมากๆที่รู้จักกันอยู่แล้วนะคะหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามหลวงพ่อวัยวัดบางซ้ายหลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้งเยอะมากค่ะลูกค้าค่ะแล้วก็ยังมีพระอื่นๆอีกมากมายหลากหลายรูปซึ่งน้องแอดมินได้พิมพ์ไว้ใต้ตรงนี้แล้วใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเข้าไปดูกันได้เลยแต่ที่อยากให้โฟกัสคืองานกรอบที่ไล่ layer ของการฝังเพชรนะคะแล้วก็การเดินเกลียวแล้วก็เม็ดทองไข่ปลาสวยอลังปังปุริเย่สุดๆค่ะลูกค้าเลือกที่จะประกอบกับสร้อยคอนะคะลายเบนซ์กลมที่ซื้อจากที่ร้านของเราแล้วก็กิ๊บล็อกที่ประดับไปได้ข้างนะคะของลูกค้าไปทั้งหมดถึง3องค์ค่ะโอ้โหเป็นยังไงคะแค่สร้อยคอเส้นนี้ยังไม่รวมกับพระ โอ้โหต้องบอกว่างานของพี่นั้นปังปุริเย่สุดๆไปเลยและยังเสริมต่อท้ายด้านหลังให้อีกองค์หนึ่งนะคะสิงงาแกะนะคะที่นี่จัดเต็มทุกจุดทุกดอกทุกตรงเลยนะคะในสไตล์แบบทั้งกรอบพระแล้วก็ทั้งตัวองค์พระด้วยนะคะหากใครอยากจัดสวยๆแบบพี่คนนี้มาจัดกันได้ที่ห้างทองรักสิริคลองหลวงปทุมธานียินดีให้บริการทั้งงานเลี่ยมทั้งสร้อยคอทั้งอ c เซสซอรี่ครบวงจรจบในที่เดียวที่รักสิริคลองหลวงปทุมธานีค่ะ